สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีรถตู้นะคะรถครอบครัวเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ แต่พิเศษไปยิ่งกว่านั้นนะคะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของเก้าอี้วีลแชร์นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มูลค่าเกือบ สามแสน บาทนะคะ ให้กันฟรีๆไปเลยนะคะ และยังไม่พอนะคะรถตู้คันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ มีประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะ กล้องรอบคันนะคะแล้วก็ cruise control นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ สภาพนางฟ้าน่าใช้มากๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปชม preview ภายนอกกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Hyundai H-1 นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า Deluxe นะคะ รุ่นท็อปสุดปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาวันนี้นะคะ สุดพิเศษมากเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ยังไม่พอนะคะ ราคานี้นะคะจะได้ในส่วนของเก้าอี้วีลแชร์นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กันฟรีๆไปด้วยเลยนะคะ สามารถนะคะเข็นออกจากตัวรถได้ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ เดี๋ยวจูนจะพามาชมนะคะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ให้กับนะคะคนที่คุณรักก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มมาจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะจะเป็นโฉมนะคะ ปี สิบหก นะคะ กระจังหน้าตั้งแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำสลับสีดำนะคะ แบบนี้สวยมากนะคะ รุ่นท็อปสุดจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรือกล้องรอบคันมาให้แล้วนะคะ และคันนี้นะคะยังได้เลขทะเบียนสวยด้วยนะคะแปดเก้าเก้าศูนย์ นะคะ ให้ติดรถไปด้วยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวรถสีดำนะคะ เป็นสีที่ฮิตหายากนะคะ และวันนี้เข้ามาแล้วนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้านะคะ คมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ คมใสมากค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคูน่าแล้วนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะนี่เลยค่ะล้อแม็กนะคะ สเปคเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ สภาพใหม่มากค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ รับประกันเลยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะนะคะ และสำหรับนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ และมีนะคะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ เรียบร้อยนะคะ ใส่นะคะกันรอยโครเมียมให้ด้วยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และรุ่นท็อปสุดที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ซ้ายและขวานะคะ นี่นะคะจูนอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่หารถนะคะ ที่ติดตั้งเก้าอี้วีลแชร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ควรพลาดคันนี้เลย เพราะว่าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ถูกแน่นอนสำหรับเก้าอี้วีลแชร์คันนี้นะคะ มูลค่าเกือบ สามแสน บาทเลยนะคะ เป็นของยี่ห้อ เอ็น อาร์ Auto Sport นะคะ เป็นร้านดังเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และนี่เดี๋ยวจูนจะพานะคะ มาสาธิตนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ง่ายๆนะคะ นี่เดี๋ยวจูนขึ้นมานั่งให้ชมก่อนนะคะว่าเก้าอี้เนี่ยนะคะค่อนข้างนะคะที่จะนั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ มีนะคะ หมอนรองคอให้ด้วยนะคะ เขาจะมีนะคะสองนะคะคำนะคะก็คือ up กับ down นะคะ เราจะกดลงก็คือกดคำว่า down นี่ค่ะ แค่นี้เลยกดค้างไว้นะคะ เขาก็จะเลื่อนให้เรานะคะ สะดวกสบายนะคะ เราไม่ต้องอุ้มนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ คนที่คุณรักแบบเหนื่อยๆเลยนะคะ สามารถนะคะกดค้างไว้นะคะ แค่ปลายนิ้วแค่นี้เลยนะคะ เขาก็จะเลื่อนลงมาแบบนี้เลยนะคะ ให้สุดนะคะ ดังติดๆนะคะ แล้วก็นี่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะสะดวกสบายมากค่ะ แล้วก็นะคะคันนี้นะคะ พิเศษมากนะคะ สามารถนะคะเข็นออกได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจูนเข็นให้ชมนะคะ เข็นออกตรงๆแบบนี้ได้เลยค่ะนี่นะคะ เบามากค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สภาพนะคะยังใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับเก้าอี้วีลแชร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ถือว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนี่ค่ะนะคะ เบาะนะคะยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ มูลค่าบอกเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เกือบ สามแสน บาทนะคะ แต่ลูกค้าได้ไปแบบฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเบรกให้ด้วยนะคะสองข้างแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะเอาขึ้นนะคะ เรานะคะ หันหลังนะคะ ตั้งลำให้ตรงๆแบบนี้เลยนะคะ เข้าง่ายนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตั้งลำให้ตรงๆก่อนนะคะ ให้เหล็กนะคะ ตรงกันแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลากดนะคะ ให้กดขึ้นนะคะคำว่า up นะคะ แบบนี้เลย นี่เนี่ยค่ะ สามารถเข็นออกนะคะ พาไปเที่ยวนะคะ ที่เราไปได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่ต้องนะคะ ทิ้งท่านไว้ที่บ้านนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ฟรีๆเลยนะคะที่นะคะเรานะคะได้มานะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ได้ชมนะคะ ได้เห็นเลย ใครที่พลาดนะคะ คันที่แล้วนะคะ คันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ถือว่านะคะได้ราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ และสำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ คันนี้ก็สภาพใหม่นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากล้องถอยหลังมีมาให้ครบนะคะ เซ็นเซอร์กระยะมีให้ครบเลย จะเป็นนะคะตัวท็อปสุดตัว Deluxe นะคะ อันนี้ลูกค้าเก่าเขาแอบติดมานะคะ เป็น วี ไอ พี แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ จะเป็นตัวท็อป Deluxe นั่นเองค่ะ นี่เปิดง่ายนะคะ เบาสบายแบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากโครงสร้างด้านหลังก่อนก็ได้ค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ ให้ดูเลยค่ะน็อตนะคะ ไม่มีขัน ไม่มีขยับนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอบให้ดูนะคะ เบาะแถวสุดท้ายนะคะ ของเจ้าของเดิมที่เขาดูแลรักษาดีมากๆเลยนะคะ พลาสติกนะคะนี่ยังหุ้มนะคะ ทุกหัวหมอนแบบนี้เลยค่ะ บ่งบอกนะคะว่าการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยค่ะ และสภาพภายในนะก็ใหม่มากๆเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะ ราคาถูกได้ทั้งของแต่งนะคะ ได้ทั้งของแถมนะคะ เก้าอี้วีลแชร์มูลค่าบอกเลยว่าไม่ถูกแน่นอน และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของภายในกันบ้างค่ะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก แต่สภาพใหม่มากๆนะคะ มาพร้อมกับกุญแจแบบนี้นะคะ มีด้วยกัน สอง ชุดนะคะ เพียงแค่เสียบนะคะ แล้วบิดสตาร์ทแบบนี้เลย นี่ง่ายมากๆนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าค่อนข้างที่ประหยัดน้ำมันกันเลยนะคะ เบาะนะคะด้านข้างนะคะ สภาพใหม่มากๆค่ะ เบาะทุกตัวนะคะ ให้ดูเลยนะคะ กับรถปี สองพันสิบหก นะคะ สภาพยังแน่นยังตึงทุกตัวเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ คันนี้ก็ใหม่มากๆเลยค่ะ แต่งด้วยหนังนะคะ จับจีบนะคะ สวยมากนะคะ สเปคเดิมโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลย คันนี้นะคะ มีวัดดูแลรักษาด้วยนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ฟังก์ชัน ออปชันมีมาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ และมีระบบนำทางเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ และยังมีนี่เลยค่ะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรือกล้องรอบคันนะคะ อันนี้สเปคเดิมจากโรงงานนะคะที่ได้มาแล้วนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบออโต้ แอร์เย็นมากบอกเลยฮุนไดนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้ไปโดยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง มัลติฟังก์ชัน มีแอร์แบ็กแล้วนะคะ และยังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และเอกสารของตัวรถคันนี้นะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คู่มือการใช้งานฉบับสั้นนะคะ คู่มือการใช้งานรถฉบับเต็มนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Book Service นะคะ ซึ่งคันนี้ก็ประวัติชัดเจนแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะมีประวัติดูแลรักษานะคะ เข้าศูนย์ด้วยนะคะนี่นะคะ ทั้งสองหน้านะคะ ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ก็สามารถนะคะใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลย จะเข้าอู่นอกนะคะ หรือจะเข้าศูนย์ต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ ด้านหลังกันบ้างเลยนะคะ คันนี้นะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะ กับตัวรถปี สองพันสิบหก คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่จูนแจ้งนะคะว่าคันนี้นะคะ เป็นรถเฉพาะจริงๆค่ะ ใครที่หารถครอบครัวนะคะที่นะคะติดตั้งวีลแชร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนนะคะ ได้วีลแชร์นะคะ สภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ และเรานะคะยังมีเบาะเดิมให้ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้นะคะ รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ จะได้นี่เลยนะคะ หน้าจอนะคะทีวีเพดานนะคะ อันนี้สเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ที่ศูนย์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอนี้นะคะก็จะลิงก์กับหน้าจอหน้านะคะ หน้าจอหน้านะคะ สะท้อนกล้องรอบคันนะคะ หน้าจอด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสะท้อนกล้องรอบคันแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ ตอนหลังนะคะสามารถนะคะเพิ่มลดนะคะ ความแรงได้จากตรงนี้นะคะ มีไฟเพดานมาให้เรียบร้อยแอร์ทั้งหมด หก ช่องนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ จูนฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่พลาดคันที่แล้วนะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และยังได้ในส่วนของนะคะ เก้าอี้วีลแชร์ให้ไปด้วยฟรีๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเราไม่ได้บวกในราคาขายเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ และสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใสสะอาดค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ แผ่นฝากระโปรง แผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ อึดถึกทนนะคะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ตัวดีลักซ์นะคะ มาในปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาวันนี้นะคะ สุดพิเศษมากนะคะ เพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะเรายังแถมนะคะในส่วนของเบาะเก้าอี้วีลแชร์ให้ไปด้วยเลยนะคะ มูลค่าเกือบ สามแสน บาทกันเลยนะคะ เป็นของนะคะ เอ็น อาร์ Auto Sport นะคะ เป็น เป็นร้านดังเลยก็ว่าได้นะคะ และสำหรับที่ลูกค้านะคะสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถที่หน้าร้านก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลออน ค่ะ รถมือสองเป็นภาษาไทยนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลย หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะคะ เราก็มีไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะที่ซื้อสดนะคะร้านเราฟรี แวต นะคะ ฟรีค่าโอนให้นะคะ จัดไฟแนนซ์เครดิตดีนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่นะคะไม่ว่างมาเลยนะคะ แต่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถวิดีโอคอลได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเรามีนะคะแอดมินนะคะ มีเซลล์นะคะ ให้คำปรึกษานะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะ ฝากไว้นะคะอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับนะคะรถครอบครัว รถที่เฉพาะมากๆเลยนะคะสำหรับนะคะหาให้นะคะ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะ หรือคนที่คุณรักนะคะ เอาท่านไปเที่ยวด้วยนะคะ จะได้ไม่เหงานะคะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ จูนฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ สภาพสวยสภาพนางฟ้ารถบ้านนะคะ ได้เก้าอี้วิวแชร์ด้วยนะคะ ได้รุ่นท็อปสุดนะคะ ประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคันแล้วก็ cruise control นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ และวันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยนะคะ สภาพนางฟ้าแบบนี้เข้ามาอีกนะคะ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ